สนใจพี่น้องนะคะเรื่อง เรามาจัดการกับความบาป นะ อย่างรุนแรง นอกจากเรา ต้องรู้จักวิธี ที่จะรับ เอาการ ยกโทษจากพระเจ้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่างสิ้นเชิง ในตอนที่เราทำบาป เราจึงต้องต่อสู้กับความบาป ในเชิงรุกด้วยนะคะ แล้วก็ต้องจัดการกับความบาปแบบเข้มงวด การที่พระเจ้า ทรงพร้อมอยู่เสมอ ที่จะยกโทษบาปให้กับเรานั้น มันไม่ได้หมายความว่า เราสามารถ ทำความบาปได้แบบตามใจชอบและก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก พระเจ้าทรงทราบถึงหัวใจของเรา และจิตใจของเรา นะดังนั้นพี่น้องคะ มันเป็นการไม่ถูกต้อง ถ้าหากเรานั้น ไม่เกลียดชังความบาป และพยายามอย่างเต็มกำลังของเราที่จะหลีกเลี่ยงการทำบาป ชาวโรมนั้นถามอาจารย์เปาโลว่า ควรที่พวกเรา จะอยู่ในบาปต่อไปหรือไม่ เพื่อจะให้ ความดีและการอภัยโทษ หรือเรียกว่าเพื่อจะให้พระคุณของพระเจ้ามีบริบูรณ์มากขึ้น และอาจารย์เปาโลก็ตอบไปเลยว่า เราซึ่งตายต่อบาปแล้ว จะกลับมีชีวิตในบาปนั้นต่อไปได้ยังไง นะในโรมบทที่หกข้อหนึ่งถึงสอง อาจารย์เปาโลเตือน เตือนความจำของพวกเขาว่า เมื่อพวกเขาได้รับอภัยโทษแล้วก็เท่ากับว่าพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะเลิกเกี่ยวข้องกับความบาป ความบาปไม่มีวันตาย มันจะยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆในโลกของเรา แต่เราจะต้องตายต่อความบาป พระเจ้าประทานหัวใจใหม่ และพระวิญญาณของพระองค์ให้แก่เรา ซึ่งหมายถึง เราได้รับความปรารถนาใหม่ เราใช้ชีวิตของเราในการต่อสู้กับความบาป เพราะว่าเราไม่อยากจะทำบาปอีกต่อไป นั่นคือ ท่าทีของเรา แต่เมื่อเราทำผิดพลั้งไป พระเจ้าก็ทรงพร้อม ที่จะยกโทษบาปให้แก่เรา ถ้าคุณเป็นคริสเตียนจริงๆ ข้าพเจ้ารับรองได้เลยว่า คุณไม่มีทางตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วคอยมองหาช่องทางที่จะทำบาป โดยที่ไม่ต้องรับผิด แน่ คุณจะทำทุกอย่าง อย่างเต็มความสามารถ เพื่อจะดำเนินชีวิต ให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ถ้าเราไม่รักษาท่าทีต่อความบาปแบบกล้าหาญและแข็งกร้าว จิตใจของเราก็จะกล่าวโทษตัวเอง สุดท้ายเราก็จะลงเอยที่การโกรธตัวเอง พระคัมภีร์สอนให้เราจัดการกับความบาปอย่างแข็งกร้าว และด้วยความรุนแรงในมัทธิวบทที่ สิบแปดข้อแปดถึงเก้า พระคัมภีร์สอนว่า ถ้าดวงตาของเราทำให้เราทำบาป เราก็ควรที่จะควักมันทิ้งซะ และถ้ามือของเราทำให้เราทำบาป เราก็ควรจะตัดมันทิ้งไปซะ อันนี้คือความหมายที่พระคัมภีร์ให้ความเข้มข้นนะคะ ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่า เราจะต้องยึดตามตัวอักษรแบบนี้จริงๆ แต่ว่าเราควรจะเข้าใจพระเจ้าสอนให้เรามีท่าทีที่จริงจังต่อความบาป ให้เราตัดมันทิ้งไปซะ ไม่ว่าเราจะพบเจอมันตรงส่วนไหนในชีวิตของเรา ถ้ามีหนังสือ หรือนิตยสารส่งมาที่บ้านของท่าน ที่เป็นภาพแบบนุ่งน้อยห่มน้อย แล้วมันทำให้ดวงตาของท่านนั้นมองเห็นแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมัน ก็ขอให้รีบฉวยไอ้เจ้าสิ่งนั้นน่ะ ทิ้งลงไปในถังขยะซะ อย่าได้ล้อเล่นกับความบาป ข้าพเจ้าอาจจะหยิบยกตัวอย่างเรื่องต่างๆได้มากมายหลายเรื่อง แต่ถ้าจะพูดอีกแค่สองเรื่อง ก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้ว แล้วก็มีคนคนหนึ่งในที่ทำงานเริ่มจะเข้ามาตีสนิทกับคุณ คนคนนั้นอาจจะเชื้อเชิญคุณไปนั่งดื่มกาแฟ เพื่อจะคุยกันในเรื่องของงาน คุณก็จะเริ่มรู้สึกพ้องผิดอยู่บ้างว่า อืม มันไม่ค่อยเหมาะนะ แต่ถ้าคุณเกิดไปไปตามแบบไปตามเขาจริงๆ คุณจะต้องรีบตัดมันทิ้งไปทันที ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นจริงๆ อย่าได้ล้อเล่นกับบาป สมมุติว่าคุณมีเรื่องทะเลาะหรือเถียงกันในบ้าน แล้ววันเนี้ยพระวิญญาณมารบเร้าให้คุณเป็นฝ่ายแบบคืนดีก่อน เป็นฝ่ายไปสร้างสันติก่อน ขอให้คุณรีบลงมือทำมันโดยเร็ว ก่อนที่คุณจะพูดเข้าข้างตนเองให้คิดเป็นอย่างอื่นไป การตอบสนองอย่างรวดเร็ว มันจะช่วยปกป้องคุณ ไม่ให้คุณทำบาปด้วยการแบบเก็บเก็บความโกรธเอาไว้ พระคัมภีร์สอนเราในพระธรรมโรมบทที่ สิบสาม ข้อ สิบสี่ ว่า อย่าจัดเตรียมอะไร เอาไว้สำหรับบำรุงบำเรอเนื้อหนัง ความหมายส่วนหนึ่งของข้อความนี้ก็คือ อย่ามัวแต่หาข้อแก้ตัวให้กับเนื้อหนังของท่าน หรือเปิดช่องให้เนื้อหนัง ได้ทำบาปนั่นเอง คนที่แต่งงานแล้ว ฟังนะคะ คนที่แต่งงานแล้ว ถ้ารับคำเตือนจากพระเจ้าว่า มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะ ที่จะไปนั่งทาน อาหาร กับเพศตรงข้าม แต่ก็ยังขืนทำ มันก็เท่ากับว่าท่านน่ะ กำลังเปิดโอกาสให้แก่บาปอยู่นะคะ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยอ่านเรื่องของ คนคนหนึ่ง ที่เดินไปตามทางบนภูเขาซึ่งมีอากาศหนาวเย็นมากๆแล้วก็มีเจ้างูเนี่ย เลื้อยเข้ามาหาเขา แล้วก็ร้องขอ ที่จะขอเข้าไปซุกเข้าไป ที่ใต้เสื้ออันอุ่นๆของเธอ เธอขัดขืนมันอยู่แป๊บนึงแต่สุดท้าย เธอก็ยอมใจอ่อนให้กับวิงวอน ของเจ้างูตัวนั้น หลังจากนั้นไม่นาน งูตัวนั้นนะก็ฉกกัดเธอ แล้วเธอก็ร้องว่า โอ๊ย กัดฉันทำไมอ่ะ ฉันดีกับเธอขนาดนี้ แล้วงูก็ตอบว่า เธอก็รู้นี่ ว่าฉันเป็นใครตั้งแต่แรก ตอนที่เธออุ้มฉันขึ้นมา ฉันคิดว่าเราทุกคน คงมีประสบการณ์แบบนี้แบบเดียวกันในเรื่องสั้น แน่นอน เราทุกคน คงจะมีบางช่วงในชีวิต ที่เรารู้สึกลึกๆในใจอยู่แล้วว่า เราไม่ควร จะทำเรื่องนั้น เรื่องนี้เรื่องนู้น แต่เมื่อการทดลองมันดำเนินต่อไป เราก็ยอมใจอ่อนเองแล้วก็ทำบางอย่างลงไป สุดท้ายเราก็เจอผลลัพธ์ที่มันแบบ แย่มากๆเราทุกคน ต่างก็เคยทำผิดพลาด แต่เราไม่จำเป็นจะต้องทำเรื่องโง่ๆซ้ำๆอีก การเรียนรู้จากความผิดพลาด คือสิ่งที่เรียกว่าสติปัญญา ที่สุดแล้ว เราสามารถ เลือกจะทำได้ใช่ไหมคะ พระเจ้าทรงสั่งสอน ให้เรา ทิ้งสิ่งสารพัด ที่มันถ่วงเราอยู่ และความบาปที่มันเกาะแน่นเหล่านั้นได้ออกไปซะในบทที่สิบสองข้อหนึ่ง ข้อความนี้ ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องจัดการกับความบาปแบบเอาจริงเอาจังอย่างรุนแรงและก็ต้องรวดเร็วด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วพี่น้องคะเราจะได้เก็บเกี่ยวบำเหน็จก็คือดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เราจะมีความสุขเราจะมีสันติสุข อยู่ในใจของเราด้วยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ข้าพเจ้ารู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าอย่างยิ่ง สำหรับการยกโทษบาป และข้าพเจ้าไม่อยากจะต้องขอการอภัยบาปอยู่ทุกเวลาทุกวินาทีทุกย่างก้าวข้าพเจ้าปรารถนาที่จะสร้างวินัยให้กับตนเองจนสามารถเลือกกระทำในสิ่งที่มันถูกต้องซะตั้งแต่แรก เพื่อจะได้เปี่ยมล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีและเชื่อว่า ตัวข้าพเจ้าเองได้ทำในสิ่งที่ชอบพระทัยของพระเจ้าแล้วพี่น้องคะท่านรู้อยู่แล้วว่างูมันก็คืองู มันก็จะฉกท่านในที่สุด ฉะนั้นก็ห้ามตัวเองซะตั้งแต่แรก อย่าเอางูตัวนั้นขึ้นมากกก่อนและท้ายที่สุดมันฉกท่านเพราะท่านรู้ดีอยู่แล้วมัน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะให้เรามีสติปัญญาแล้วไม่กลับไปทำบาปแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยวิธีที่โง่เขลานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ในเรื่องของ การ นะคะ พบพระเจ้านะคะแบบ หน้าต่อหน้า นะคะ พระเจ้า ทรงมีวิธี ที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของเรา พระองค์ทรงหยุดเราอย่างแน่นิ่ง บนเส้นทางของเราแล้วก็สามารถที่จะส่งเราไปในทิศทางที่ใหม่ แบบใหม่แบบสิ้นเชิงเลยนะคะ โดยการประทานนิมิตและการเจิมของพระองค์ กับเรา นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับอาจารย์เปาโล บนถนนสู่เมืองดามัสกัสในวันหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนแปลงท่าน และก็การจดจ่อของชีวิตของท่านไปตลอดกาล ครั้งหนึ่งนะคะขณะที่จะต้อง เอ่อติดคุกเพราะว่า ข้อกล่าวหาจากศัตรู อาจารย์เปาโลได้ได้ แก้ต่าง ตัวเองต่อหน้าเฟทัสเจ้าเมืองโรมประจำแคว้นยูเดีย และก็ กษัตริย์อากริปปาปาเลสไตน์ซึ่งได้การรับรองจากโรม ในคำพยานของท่าน อาจารย์เปาโลได้พูดแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ด้วยความกล้าหาญว่า พระเจ้าทรงก้าวเข้ามา และหลังจากนั้นพระองค์ก็เปลี่ยนชีวิตของท่าน ไปตลอดกาล ท่านได้เริ่มต้นเล่าถึงความกระตือรือร้นของท่านในตอนแรกในฐานะที่เป็นคนที่เคยข่มเหงคริสตจักร ซึ่งได้ตามล่าหาคริสเตียนในทุกหนทุกแห่งมาก่อน นะคะในพระธรรมกิจการบทที่สิบหกข้อสิบสองถึงยี่สิบบอกไว้ว่า ดังนั้น เมื่อข้าพระบาทกำลังจะไปยังเมืองดามัสกัส ได้ถืออำนาจจากพวกมหาปุโรหิต ข้าแต่กษัตริย์ ในเวลาเที่ยงวัน เมื่อกำลังเดินทางไป ข้าพระบาทได้เห็น แสงสว่างกล้า ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ส่องลงมาจากท้องฟ้าเปรี้ยง นะคะล้อมรอบข้าพระบาทกับคนทั้งหลายที่ไปกับข้าพระบาท ครั้น ข้าพระบาทกับคนทั้งหลายล้มขมำลงที่ดิน ข้าพระบาทก็ได้ยินเสียง พระสุรเสียงตรัสกับข้าพระบาท เป็นภาษาฮีบรูว่า เซาโล เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม ซึ่งเท่าซึ่งเจ้าถีบประตักมันก็เจ็บตัวเจ้าเอง ข้าพระก็ทูลกลับไปว่า พระเจ้าข้าแล้วพระองค์เป็นผู้ใด พระองค์จึงตรัสว่า เราคือเยซู ซึ่งเจ้าข่มเหงนั่นไง แต่ว่า จงลุกขึ้นเถิด ด้วยว่าเราเองได้ปรากฏแก่เจ้า เพื่อจะตั้งเจ้าไว้ให้เป็นผู้รับใช้และเป็นพยานถึงเหตุการณ์ที่เจ้าเห็นและ ถึงเหตุการณ์ที่เราจะสำแดงตัวเราเองแก่เจ้าในเวลาภายหน้า เราจะช่วยเจ้าให้พ้นจากชนชาตินี้และจากคนต่างชาติที่เราจะใช้เจ้าไปหา เพื่อจะให้เจ้าเบิกตาของเขา เพื่อเขาจะกลับมาจากความมืดมายังความสว่าง และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้า เพื่อเขาจะได้รับการยกโทษความผิดบาปของเขาและให้ได้รับที่ซึ่งจะได้ด้วยกันกับคนทั้งหลาย ซึ่งถูกชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อของเรา ข้าแต่กษัตริย์อากริปปา เมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าพระบาทก็จึงเชื่อฟังนิมิตซึ่งมาจากสวรรค์นั้น แล้วก็มิได้ขัดขืน แต่ข้าพระบาท ได้กล่าวสั่งสอนตั้งต้นที่เมืองดามัสกัส และในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดียและแก่ชาวต่างประเทศให้เขากลับใจสมัย และให้หันกลับมาหาพระเจ้าและกระทำการซึ่งสมกับที่ได้กลับใจใหม่แล้วในกิจการบทที่ยี่สิบหก ข้อสิบสองถึงยี่สิบ ดูคำพูดของอาจารย์เปาโลอีกครั้งนะคะว่า ข้าพระบาทจึงเชื่อฟังนิมิตซึ่งมาจากสวรรค์นั้น นิมิตที่ว่ามันคืออะไรหรอ มันคือนิมิต ซึ่งพระเยซูเองได้ประทานแก่ท่าน เมื่อพระองค์ตรัสกับเปาโลนะคะ จะเป็น ผู้รับใช้ของเราและเป็นพยานถึงเหตุการณ์ที่ อาจารย์เปาโลเห็น นะพระเยซูบอกว่า เปาโลจะเป็นผู้รับใช้และเป็นพยานถึงเหตุการณ์ซึ่งเจ้าเห็นนะคะและถึงเหตุการณ์ที่เราจะสำแดงตัวเราเองแก่เจ้าในเวลาภายหน้า เมื่ออาจารย์เปาโลมาถึงจุด ที่สามารถ สบตา แบบตาต่อตาแบบเปรี้ยงเดียวเลยนะคะกับพระเจ้า แสงเดียวเลยนะ ท่านไม่เหมือนเดิมอีกเลย อาจารย์เปาโลผู้แบบเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและโอหัง ได้ถูกทำให้ตกต่ำ บนพื้นดินณถนนเมืองดามัสกัส ก่อนที่จะสามารถเห็นพระเจ้าและรับนิมิตซึ่งมาจากสวรรค์ ความสว่างของพระสิริ เชไคนา ของพระเจ้า ซึ่ง แผดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ เนาะ ทำให้อาจารย์เปาโลนั้นตกลงมาเลยนะคะจากหลังลาที่ท่านได้เผชิญหน้ากับพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด พร้อมกับฝุ่นบนใบหน้าแล้วก็เกล็ดในตาของท่าน อาจารย์เปาโลก็ได้เริ่มต้นจากทิศหนึ่งแล้วก็ไปจบอีกทิศหนึ่ง ท่าน ไปยังเมืองดามัสกัสตามที่วางแผนไว้ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่ทำนั้น จะเปลี่ยนแปลงท่านไปตลอดกาล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ท่านนั้นตาบอด ชั่วคราว และก็ในขณะเดียวกันก็ได้ทรงประทานนิมิตแก่ท่านด้วย ซึ่งรวมถึงหน้าที่มอบหมายจากพระเจ้าถึงการทรงเรียก และจุดหมายปลายทางอันบริสุทธิ์ เพื่อจะเปิดตาคน ยิวและคนต่างชาติด้วยเพื่อจะเปลี่ยนพวกเขาจากความมืดในฝ่ายวิญญาณมายังความสว่างอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าและจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงประทานหน้าที่มอบหมายหรือนิมิตให้แก่เรา น้อยครั้ง ที่พระองค์จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราตั้งแต่แรก พระองค์ทรงคาดหวังให้เราติดตามพระองค์ และวางใจว่าพระองค์จะทรงเปิดเผยสิ่งต่างๆต่อไปเหมือนกับว่าพระองค์ทรงให้หนังสือสัญญาหน้าเปล่าๆแบบไม่มีอะไรขีดเขียนเลยกับเราและก็พูดว่า เซ็นชื่อตรงนี้เลยลูก แล้วเมื่อเราเถียงว่าเออเออ แต่พระองค์มันเป็นสัญญาเปล่านะมันเป็นด้ากระดาษเปล่าๆจะให้ลูกเซ็นเหรอ แล้วพระเจ้าก็พูดว่า เออ เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดที่หลัง เซ็นก่อนลูกเซ็นตรงนี้เลย อาจารย์เปาโลได้เซ็น ท่านได้เชื่อฟังนิมิตซึ่งมาจากสวรรค์ถึงท่านแล้วก็ต้องลงทุนอย่างมากมาย การเจิมมันต้องจ่ายราคานะคะ ตอนนั้นท่านถูกเฆี่ยนตี ถูกหินขว้าง เลือดแตกติดคุก แล้วก็มีความขัดสนทุกชนิด ทุกชนิดนะมีความยากลำบากด้วย นิมิตของอาจารย์เปาโลได้ผลักดันท่านด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าซึ่งเผาผลาญ ครั้งหนึ่งท่านเขียนว่า เพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าไม่มีเหตุอะไรที่จะอวดได้ เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐ ถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศ วิบัติจะเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบหก มันคุ้มไหม อาจารย์เปาโลเคยเสียใจ ที่ทำตามนิมิตซึ่งมาจากสวรรค์ไหม คำตอบคือ ไม่เคย ไม่เคยเสียใจเลย แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์แล้ว เพื่อจะเห็นแก่ข่าวประเสริฐ ที่จริง ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดมันไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระคริสต์ องค์ผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้สละสิ่งสารพัด และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับหยากเยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ และจะได้ปรากฏอยู่ในพระองค์ ในฟิลิปปีบท ที่สามข้อเจ็ดถึงเก้า เพราะว่าข้าพเจ้ากำลังตกเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว ถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะจากไป ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้แข่งขันจนถึงที่สุด ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว และจากนี้ต่อไป มงกุฎแห่งความชอบธรรมจะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งองค์ผู้เป็นเจ้าอันผู้ชอบธรรม ผู้พิพากษาอันชอบธรรม จะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้น ในสองทิโมธีบทที่สี่หกถึงแปด พี่น้องคะ อาจารย์เปาโลได้พบกับพระเจ้า ได้สบตากับพระเจ้า ได้พบแสง เพียงครั้งเดียว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้ เปลี่ยนไปหมด และท่านก็ได้ฉวยนิมิต ซึ่งมาจากสวรรค์ แล้วก็ติดตาตึงใจในภาพนั้น ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล วันนี้ท่านต้องการ หนึ่งสัมผัสจากพระเจ้า Suddenly ทันใดนั้น การเยียวยาก็มาถึง ขอพระเจ้า ให้พี่น้องได้มีประสบการณ์ในการพบพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้า นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดี